นี่พามาชมเรือครับ เรือข้ามฟากครับ คณะราษฎรบำรุงปทุมธานีครับ ครับ ข้ามจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ครับ โอ้ป่าดีนะ เทียบท่าแล้วครับ ฝีมือจัดเลย ค่อยขยับมานักเรียนเต็มลำเลย นี่คล้ายๆเหมือนเรือข้ามฟากอะ นี่ครับ ช่องนอนนายช่างครับ วันนี้อยู่แถวปทุม เก็บมาฝากครับ เออแถวบ้านผมไม่ค่อยมีนะ นี่แม่น้ำเนี่ย จุมาได้หลายคนอยู่นะ สี่สิบห้าสิบคนน่ะครับจะต้องอ้อมไปไกลไม่ต้องครับ นี่ครับ ก็ฝั่งนี้นี่เทศบาลแต่ฝั่งเทศบาลโรงเรียน ข้ามจากนี่ไปโรงเรียนก็จะมีถนนแต่จะอ้อมไกลอยู่ ถ้าถนนก็ต้องขึ้นสะพานนู่นนะฮะ นี่ครับ ไปดูคันนี้ครับนี่ลำนี้ครับเทียบท่าแล้ว คันนี้ก็ออกครับ คันใหม่เข้าคันนี้ออก นี่ก็สลับกันไปสลับกันมา ฝากกดติดตามด้วยครับน้องนายช่างครับนี่ แต่เขาแบบวางแผนได้ดีเลี้ยวคว้าบเข้ามาเลยครับ ชาติไทยครับ เรือข้ามฟากแห่งเมืองปทุมครับ เครื่องนิ่ม น้ำพา ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ